心あなたの気持ちが見えない。
สวัสดีครับพบกับพบกับฮิวนะครับในช่องชื่อช่อง Hill TV นะครับ เราจะเข้าไปดูนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดอย่างนี้ด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม Farm Together ครับแล้วก็จะไม่ชื่อว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ Day นะครับในหนึ่งร้อยตามไทยว่าหนึ่งร้อยห้าสิบวันในชีวิตจริงนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ในเทศกาลชนเรา กี่วันอ่ะโอ้โหแปดวัน โอเคกระเทียมหมดเลยอ่ะ ปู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  ผมจะเล่นคลิปนี้ใกล้จบแล้วล่ะแต่ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ไงมีเนื้อเรื่องแถมมาเรื่อยๆเลย เชียร์ปาร์ตี้ ว้าว เป็นแท่งเทียนเลย มันเป็นเทียนเหรอวะ มองเป็นดินสอ บางพระจะเข้ามาเฉยนะเข้ามาเข้ามาแต่งบ้านก็ได้ดูก่อน หาวันที่แต่งบ้านหาพระหลังก่อน แตงกวา เก็บไป ต้องออกแล้วเดี๋ยวมันจะไปโดน หัวบิดด้วย ไป ห้า ห้าหลุม ฝัน โอเค ทานตะวัน ทานตะวันนี้ถ้าปลูกเรือสวยนะ โอ้เก็บ เก็บเอ้า ตอนนี้มันหลุมหลุมนี้มัน ขนมปังเหรอ หัวบิด หัวบิดหนึ่งพันหกสิบบาทเอง โอเคหมดรอบ แล้วก็ ปลูกต่อ ฟาร์มผมไม่เน้นสวยแล้วครับ ข้าวโพดฟาร์มผมเน้นให้ดูแบบเต็ม limit เลยอ่ะเดี๋ยวนั่งรถไฟชมวิวให้เห็นเลยว่าเป็นยังไง ฟาร์มผมไม่สวยขนาดไหน ถ้าปลูกแบบนี้นะ ทั้งทั้งวิ่งตามถนนทั้งทางรถไฟเลย หน่อไม้ฝรั่ง เราใช้เฟส แต่ถ้าครบถ้าครบเมื่อไหร่เนี่ยนั่งชมวิว หัวบิด บิดไปทางซ้ายบิดไปทางขวา แล้วมันโลกบิด ห้าชั่วโมงโตไปเถอะ ข้าวโพด แสนกว่า ผมยี่สิบเอ็ดแล้ว นะ นี่หัวบิดใช่ไหมสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เนี่ยถ้ากินดีๆโคตรอร่อยเลยนะ โอเคเก็บไป เงินห้าพันก็เอาวะ แอปเปิ้ลสิบลูก ผมพยายามทำให้เวลามันเยอะอะครับ นี่วันนี้ผมมาดึกด้วยแหละ ผมผลเล่นแต่อันนี้คิดอยู่ไง เขือยาว สองสองร้อยสิบเจ็ดบาทเลยเหรอวะ เฮ้ยยังไม่ขึ้น เพิ่มสองบาทวะเฮ้ย สองสองสิบเจ็ดเป็นสองร้อยสิบเก้าบาท พริกไทยดำมากินกับสเต็ก เอาไว้โรยกับสเต็กอะอร่อย พริกไทยดำอ่ะ อ่าฮะ ไป สามชั่วโมง โอเค เก็บเพชรไปเรื่อย เพชรมีแค่สามหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบเมตรเหรอ เก็บฝ้ายฝ้ายเต็มแล้ว อ่าฮะ เอ้า กระเทียม สามชั่วโมง ว่าหาจระเข้ เพิ่มบาทเดียว ไม่ใช่คนที่แต่งงานสวยมากๆนะ กระหล่ำดอก กระหล่ำดอกนี่ว่ากินกับอะไรวะพวกผัดกระหล่ำปะ ไม่รู้อะมั่วก่อน เห็ดล่มเหรอ เห็ดล่ม มา เก็บไป ถั่วแขกไป หมาบอกไป ไม่ใช่มาทำอะไรที่นี่เนี่ยยุงกัดฉัน มา นี่บลูเบอรรี่ ผมจะทำมุมกล้องมันดีๆเนี่ยทั้งใกล้ทั้งไกลเนี่ย เนี่ยทำมุมกล้องมันแบบใกล้ไกลไหมครับ ให้มันหลากหลายมากขึ้น นั่นเหมือนที่มันเกิดมากเลยว่ะเฮ้ย แตงโม แตงโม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 ลูกเล็กใหญ่ เอาหมาไปไหนวะ ต้นพีช พีชก็เก็บเก็บพีชก่อน มา ต้นแตงโมต้นละเจ็ดร้อยยี่สิบสี่บาท ผมจะปลูกเรื่อยๆถ้าจบวันเดย์ฟิฟตี้เดย์จบเมื่อไหร่ก็อาจจะเป็นโปรเจกต์อื่นขึ้นมาในหัว ถั่วลันเตา ผมยังคิดอยู่เนี่ยว่าทำฟอร์ม ทำ part ทำโปรเจกต์จบแล้วทำอะไรต่อ แล้วแต่วันนี้คือครึ่งปีนะครับ ข้าวสาลี่ จุดละสี่สิบเอ็ดบาทไม่รู้ว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับพวกข้าวสาลีพวกเนี้ย โหได้ทอง แต่อันเหลือเกิน ถ้าผมทำมันนุ่นเสร็จ เมื่อไหร่จะเข้ามาตกแต่งบ้านทันที พริกเหลืองเพิ่งหมดเวลาแล้วเว้ยเฮ้ย หมดแล้วมั้ง ตอนหน้าหนาวนี่ไง อือ ถั่วหกสิบสามบาท หน้าหนาวพอดี กระเทียมไปเลย นี่คิดว่าใหม่ยังไม่ปลูกกระเทียม เอา นี่แครอทห้าสิบเจ็ดบาท เอา ไป ห้า แตงกวา รู้ว่าปลูกยังไม่รู้อ่ะ ไม่ได้จำ น้ำตำแตงกวา โกจิเบอรี่แดง เราทำว่าองุ่น อาทีละสามช่องสามช่องเลย ผมปลูกไปแล้วนี่ หน่อไม้ฝรั่ง อ่า อือฮึ เห็นไหมสามหนึ่งสามไหม หก เก้าเห็นไหมครับพ่อสกุลได้เลยเห็นไหมครับสิบสองเห็นไหมสอน สิบสอง สิบห้าสิบห้าบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็สิบหกเห็นไหม สอนสอนคณิตศาสตร์เด็กได้เลย ทานตะวัน สองพันเจ็ดสิบบาท แล้ววิ่งไปเอาน้ำมันอีกเนี่ยน้ำมันจะหมดเลยเนี่ย อากาเว่อากาเว่เนี่ยคล้ายมีไอ้ฟ้าหาจระเข้ป่ะเพราะว่า มันเป็นเป็นผักเออเป็นพืชในยุโรปอ่ะถ้าเป็นฟ้าหาจระเข้ก็น่าเป็นของคนไทยป่ะ ผมค่อนแน่ใจเหมือนกันว่ามันเหมือนกันหรือเปล่าอากาเว่กับฟ้าหาฟ้าหาจระเข้เนี่ย เนี่ยอากาเว่ หกร้อยแปดบาท โอ้เพิ่มสามบาทเลยเหรอวะ โอ้ แพงใช้ได้เนี่ย ขึ้นโลละสามบาทสามบาทเลย ข้าวสาลีปลูกในหน้าหนาว แล้วก็หน้าอะไรไม่รู้สีเขียว น่าจะหน้าฤดู ฤดูต้นไม้ร่วงแบบวะหรือว่าผีไม่รู้นะ ผมไม่ค่อยแน่ใจฤดูของพวกเนี้ย เก็บน้ำเงิน ออกไม่ได้ องุ่นดำ แล้วองุ่นเพิ่มอีก เอาทำไมอะลูก เขาบุกฟาร์มพ่อไงเห่าจังเลยลูก ถั่วแขก อ่ะฮะ ร้อยสามสิบหกบาท ล่ม ก็ไม่ติดด้วย มีแกล้งกันด้วยนะ โอ้สัตว์หกช่องใช่ไหมรู้นะว่าน้ำมันจะพอป่ะนะ เราจะไปอันที่สองแล้วนะ โลละสี่สิบสามบาทเหรอ เขาเป็นเท่าไหร่ สี่สิบสี่บาท ปลาเท้า ทำไมเนี่ยฮะ สองบาท ทอง มาต้นป๊อปปี้ เก็บต้นกันต้นเห็ดเนี่ย ดอก ต้นฟอกไฟเนี่ย ต้นแคปิตอล นี่ ทำไมเนี่ย ก็เอาโลกันมา ทำตรงนี้นี่นี่ แล้วก็กันตรงนี้ไว้ อ๋อทำไมล่ะฮะลูก เห็นแล้วครับลูกนี่หันตรงเลย ต้องข้างๆกัน ลูกแคปิตอล ต้นเชอร์รี่ต้นแคปิคอล ต้นแปะก๊วย ต้นแปะก๊วยปลูกยังวะ ต้นเลมอน ต้นฟอกไฟ ต้นหม่อน ต้นกล้วย ต้นแปะกล้วยยังไม่ปลูกใช่ไหม ทำไมอ่ะ นี่นี่ต้นแปะกล้วย นี่ นี่ ต้นแปะกล้วยนี่ไง นี่ เดี๋ยวข้างในจะทำเป็นอย่างอื่น อ่า นี่เสร็จแล้ว นี่นี่ ต้นแปะกล้วยเหรอ นี่ต้นแปะกล้วย ต้นแปะกล้วยน่าจะยังไม่ปลูกนะ นั่งสักหน่อยกัน นั่งถ่ายรูป นี่นั่งถ่ายรูปนี่ นี่อะไร โรงหล่อ ทำเป็นน้ำเนี่ย นี่ทำเป็นน้ำนี่ อ่า นี่ทำเป็นสวนน้ำ ทำเป็นน้ำ โอเคมีน้ำ เรือ อะไรดีวะ เครื่องทอผ้า นี่เครื่องทอมาวางไว้นี่ นี่เครื่องทอผ้า ไฟมาตั้งนี่ นี่ไฟ แล้วก็เอารถจีมาตั้งตรงนี้ ดูดูสองชั้นไปเลย อ่า นี่ ลงมากั้นก่อน ประตูแบบจีนี่ประตู นี่ นี่ก็เอาโลกีมากั้นอีกรอบหนึ่ง สองต่อ กันสองชั้น มีสองช่อง เออกำลังกูเนี่ย เออนี่แต่เนี้ยสวยดีแล้วก็ เอาอะไรมาวางดีวะ อืม คือทอผ้าคือผ้าฝ้าย ร้านขายนม ข้าวฟ่างขาว อะไรมาแทรกดีวะ ดอกไม้ได้ไหม นี่ต้นยี่โถ เนี่ยมาสร้างนี่ ไม่ใช่ไม่หลักหรอกนะ ทางนี้ไม่ขึ้นเลยเฮ้ย โอเคต้นแปลกกูไว้ จะจบคลิปแล้วเชียร์ ต้นไผ่อ่า สิบห้าบาท ยี่สิบหกบาท เดี๋ยวเก็บไว้สิกันแล้วก็จบคลิปเนาะ ต้นฟอสฟอรานี่เก็บบ่อยมากเลยนะ ตกแดดออกป่ะเนี่ย มูสายลุง ต้นโกโก้ ทำมาเจ็ดละแปดสิบเจ็ดบาท อ่ะครับพอดู พอดูเฮียชอบใจทำกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับนะครับบ๊ายบายครับ